สวัสดีครับท่านผู้ชมครับวันนี้ผมจะมาเปิดเผยความจริงที่เกี่ยวกับกวนอูที่หลายคนอาจยังไม่รู้ หลายคนมองกวนอูว่าเป็นเทพสงครามเป็นคนที่มีความสามารถในการรบเสียเต็มประดาผมก็ต้องบอกว่าจริงครับแต่สิ่งที่เราได้รับรู้รับทราบจากภาพของวรรณกรรมสามก๊กนั้นมันก็ยังมีความไม่จริงอยู่มากพอสมควรที่สามารถปั้นเสริมเติมแต่งให้กวนอูนั้นได้กลายเป็นเหมือนเทพเจ้าที่มีความสามารถในการรบเสียเต็มที่เลยทีเดียวครับแต่วันนี้ครับผมจะมาพูดถึงห้าความจริงที่นิยายเล่าไม่ตรงกับประวัติศาสตร์มาเริ่มกันได้เลยครับ เรื่องที่หนึ่งกวนอูมีม้าคู่ใจคือม้าเซ็กเทาเอาเรื่องเบาๆก่อนแล้วกันนะครับม้าเซ็กเทาใครๆก็รู้แล้วครับว่าคือม้ากระต่ายแดงขนเป็นสีดังเพลิงเหงื่อออกมาเป็นสีเลือดวิ่งได้วันละพันลี้ม้าชนิดนี้ในสมัยโบราณน่าจะมีอยู่จริงครับแต่สิ่งที่ไม่จริงก็คือกวนอูไม่ได้เป็นเจ้าของม้าและไม่เคยครอบครองม้าตัวนี้เลยครับในวรรณกรรมสามก๊กนั้นกวนอูได้ม้ามาจากการที่โจโฉนั้นมอบมาให้เมื่อโจโฉนั้นได้กวนอูมาทำงานอยู่ช่วงระยะเวลาหนึ่งก็ต้องการที่ทำการซื้อใจให้กวนอูเป็นลูกน้องของตนแต่สุดท้ายกวนอูก็ควบม้ากระต่ายแดงหรือม้าเซ็กเทาตัวนี้นะครับที่โจโฉยึดมาจากลิโป้เนี่ยหนีไปและใช้ทำการรบอย่างยาวนานซึ่งในประวัติศาสตร์อย่างแท้จริงนั้นไม่เคยมีปรากฏว่ากวนอูได้ครอบครองม้าตัวนี้ ความจริงข้อที่สองกวนอูสาบานในสวนท้อและร่วมต่อสู้เพื่อปราบโจรพวกผเหลืองกับเล่าปี่และเตียวหุยตั้งแต่ต้นความจริงก็คือว่าไม่มีการสาบานในสวนท้อฉากการสาบานในสวนท้อนั้นเป็นเพียงแค่การแสดงให้เห็นถึงความกลมเกลียวความสามัคคีและยึดมั่นซึ่งกันและกันของพี่น้องนะครับถือได้ว่าเป็นเชิงซิมโบลหรือว่าเชิงสัญลักษณ์ของสามพี่น้องร่วมสาบานอย่างเล่าปี่กวนอูเตียวหุยแต่ไม่เคยมีบันทึกตามประวัติศาสตร์ใดๆครับที่ระบุว่ากวนอูทำการสาบานร่วมกับเล่าปี่และเตียวหุยในสวนท้อหลังบ้านเตียวหุยนอกจากนี้แล้วการร่วมรบในศึกของโจรพวกผ้าเหลืองนะฮะการปราบโจรพวกผ้าเหลืองนั้นจริงๆแล้วกวนอูไม่ได้เริ่มต้นรบไปพร้อมกับเล่าปี่ครับกวนอูมาทีหลังนะเขารบกันไปแทบจะเสร็จแล้วครับถึงจะมาเจอกับเล่าปี่และการรบนั้นก็ไม่ได้รบภายใต้การบังคับบัญชาการนำของเล่าปี่แต่อย่างใดเพราะเล่าปี่กวนอูเตียวหุยนั้นอยู่ภายใต้การบังคับบัญชาของกองสุนจ้านเจ้าเมืองปักเป๋งนั่นเองความจริงข้อที่สามกวนอูเป็นผู้สังหารหัวหยงในศึกทัพสิบแปดหัวเมืองที่ปะทะกับกองทัพของตั๋งโต๊ะหัวหยงเป็นมือวางอันดับสี่นะครับในการเป็นแม่ทัพของฝ่ายตั๋งโต๊ะเมื่อตั๋งโต๊ะยึดครองอำนาจเปลี่ยนองค์ฮ่องเต้จากฮั่นเซาตี้เป็นฮั่นเซียนตี้หรือฮั่นเฮียนเต้ที่คนไทยรู้จักกันตั๋งโต๊ะก็ต้องเผชิญหน้ากับขุนศึกที่ไม่พอใจที่เขานั้นสามารถที่จะ ได้อำนาจได้อำนาจจากราชสำนักมาจึงทำการต่อสู้ปรากฏว่าทัพสิบแปดหัวเมืองถูกท้าทายครับเพราะว่าต่างโต๊ะส่งนายทหารที่ชื่อว่าหัวหยงซึ่งเก่งมากอันดับหนึ่งลิโป้นะครับความสามารถลูกน้องของต่างโต๊ะอันดับหนึ่งลิโป้อันดับสองลิฉุยอันดับสามกุยกีและอันดับสี่คือหัวหยงส่งหัวหยงมาสังหารทั้งพัวหองสังหารทั้งยูสิตสังหารทหารของฝ่ายทัพสิบแปดหัวเมืองที่เป็นทหารเอกของบรรดาแม่ทัพไปครั้งแล้วครั้งเล่าร่วงหล่นลงไม่ต่างอะไรกับใบไม้ในฤดูใบไม้ร่วงแต่กวนอูได้อาสาทำการไปรบด้วยและสามารถที่จะปะทะตัดศีรษะของหัวหยงมามอบให้กับขุนศึกที่อยู่ในทัพสิบแปดหัวเมืองได้สร้างขวัญกำลังใจเป็นฉากความเป็นฮีโร่ของกวนอูอย่างมากมายมหาศาลเลยทีเดียวครับแต่ในสภาพความเป็นจริงนั้นไม่มีปรากฏว่ากวนอูเป็นผู้สังหารหัวหยงแต่อย่างใดหากแต่ว่าคนที่สังหารหัวหยงได้มีชื่อว่าซุนเกียนซึ่งเป็นแม่ทัพเจ้าเมืองเตียงสาบิดาของซุนเซ็กและซุนกวน ความจริงข้อที่สี่กวนอูประมือกับงันเหลียงและสามารถสังหารงานเหลียงได้ตกม้าตายตอกไปเลยข้อสี่ครับข้อนี้ก็น่าสนใจนะครับเพราะว่าในขณะที่โจโฉมีความขัดแย้งกับอ้วนเสี้ยวกวนอูได้ทำงานกับโจโฉอยู่อ้วนเสี้ยวได้ส่งทหารเอกของตนที่ชื่อว่างานเหลียงมาทำการต่อสู้กับกวนอูครับปรากฏว่าในการประทะในคานั้นมีการต่อสู้ดวลกันอย่างถึงพริกถึงขิงและเป็นสุภาพบุรุษในการรบเป็นอย่างมากผลสุดท้ายครับกวนอูสามารถที่จะปราบและเอาชนะงานเหลียงได้จนงานเหลียงนั้นถูกคมอาวุธของกวนอูตกมาตายแต่ตามประวัติศาสตร์นั้นเรื่องราวไม่ใช่เป็นเช่นนั้นครับเรื่องราวก็คือว่าในขณะที่งานเหลียงกำลังเผลออยู่และไม่ได้เป็นการดวลไม่ได้มีการท้าดวลแต่อย่างใดนะครับงานเหลียงกำลังนำทัพเดินอยู่กวนอูซุ่มทหารไว้และลอบสังหารงานเหลียงจากทางด้านหลังครับ ความจริงข้อที่ห้ากวนอูปะทะลิโป้อย่างห้าวหาญนำพาพี่น้องร่วมสาบานอย่างเล่าปี่และเตียวหุยมารบกับลิโป้ด้วยใน เรื่องราวตอนต้นของสามก๊กนั้นเราจะสังเกตเห็นได้ว่ามีการต่อสู้กันระหว่างกวนอูกับลิโป้ที่หน้าด่านที่สำคัญมากเลยทีเดียวนะครับการต่อสู้นั้นเป็นไปด้วยความสูสีแต่สุดท้ายลิโป้ได้เปรียบกวนอูทำให้เล่าปี่กับเตียวหุยมาช่วยกวนอูครับเรื่องนี้ไม่จริงเรื่องจริงก็คือว่าไม่เคยมีการปรากฏใดๆที่กวนอูทำการต่อสู้แบบตัวต่อตัวกับลิโป้เลยครับคนที่ทำการต่อสู้ตัวต่อตัวกับลิโป้ไม่ใช่กวนอูแต่เป็นซุนเกียนเจ้าเมืองเตียงสานั่นเองครับและนี่ก็คือห้าเรื่องราวเกี่ยวกับกวนอูที่ไม่จริงและวันนี้เอาความจริงตามประวัติศาสตร์มาเล่าให้ฟังตามสิ่งที่ทุกคนอยากจะฟังนะครับหวังว่าทุกคนจะมีความสุขคิดถึงทุกคนครับจึงมาเล่าสามก๊กถ้าใครอยากฟังเรื่องราวของสามก๊กอีกก็พิมพ์มาบอกในคอมเมนต์นะครับวันนี้ขอขอบคุณแล้วพบกันในคลิปต่อไปสำหรับในวันนี้ต้องบอกว่าใจเจียนขอบคุณ สวัสดีครับ